นักร้องและนักแสดงหนุ่มฮวังชานซอง หนึ่งในสมาชิกของวง ทู พี เอ็ม ประกาศแต่งงานและจะไม่ต่อสัญญากับ JYP ขณะที่ JYP สาขาในไทยก็ประกาศปิดตัวลง ในเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม JYP Thailand ประกาศปิดตัวสาขาในประเทศไทยลงอย่างเป็นทางการผ่านทวิตเตอร์ JYP Nation in Thailand โดยที่ผ่านมา เอ็ม วี เพลงของค่าย JYP ที่อัพลงบน YouTube จะมีซับภาษาไทยด้วย แต่หลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นซับภาษาไทยแล้วก็เป็นไปได้ ในวันเดียวกันนี้ชานซองก็ออกมาประกาศแต่งงาน พร้อมข่าวดีคู่หมั้นตั้งครรภ์และจะไม่ต่อสัญญากับ JYP เมื่อสัญญาหมดอายุในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสมาชิกวง ทู พี เอ็ม คนอื่นๆ จะทยอยกันออกจาก JYP อีกหรือไม่